สบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงเรียนบ้านจำปาดงนะครับ ก็พอดีทางลุงพันธ์ไทบ้านนอกเด้อนะครับ มีภารกิจนะครับได้ ขับรถตู้นะครับ พาคุณป้านะครับ ทางป้าสวนผักนะครับ ไปธุระที่อำเภอวานรครับ ก็ตอนนี้นะครับมาฮอดโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทราบว่าเพิ่นกำลังพากันกินข้าวกันครับ เข้าไปเบิ่งรายละเอียดกันครับ
อ้าว หนึ่งสองอึ๊บ
ขอให้คุณพี่วารี นะคะก็ขอให้มีความสุขมากนะคะวันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเด็กๆ ยิ้มแจ่มใสทุกคนเลยแล้วก็ มีเค้กก้อนใหญ่ด้วยนะคะวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วอย่าลืมทานเค้กนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่วันเกิด เดียวกับพี่วารีด้วยนะคะเป็นคุณเรวดีนะคะเรวดีวันนี้ก็ให้อยากมาร่วมในงานวันนี้ด้วยนะคะ ก็ก๋วยเตี๋ยวเยอะแล้วนะเราก็เลยขอเป็นอาหารกลางวันทุนอาหารกลางวันให้กับทางโรงเรียนจำปาดงอีก ครั้งหนึ่งอยู่ค่ะ ก็คือเรียน
บังไม่ได้ บังไม่ได้
ก็ Happy Birthday เหมือนกันนะคะขอให้คุณเรวดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองมี อาหารมาเลี้ยงน้องๆทุกวัน อาหารกลางวันนะเล็กน้อยๆอย่างนี้บ่อยๆนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะป้าก็เป็นตัวแทนป้ากับลุงก็เป็นตัวแทนก็ ดีใจมากเลยวันนี้ อร่อยไหมก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมคะ อร่อยนะคะถ้าไม่อร่อยไม่ได้มาอีกนะคะ
อร่อยไหมคะ
ขนมด้วย เชื่อว่านะคะแม่ FC ไม่ต้องการอะไรมาก เราทำสิ่งดีไปเขาแค่ต้องการรอยยิ้มและก็ความสุขกลับคืนมาให้ท่านที่เราเห็นแค่นี้ก็คือเป็นความสุขที่แม่ FC เขาต้องการ นี่ก็ขอบคุณมากค่ะทุกคนวันนี้ อิ่มใจอิ่มท้องกันทุกคนเลย ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ <laughs> ครับก็บรรยากาศนะครับ ลูกหลานครับ ครับลูกหลานนะครับ ก็ขอบคุณครับ แต่ละคนนะครับ ผมก็ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวของหวานครับ ไอติมเนาะไอศครีมนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแห่งความประทับใจ
สองคนต่อถ้วย ใครทานเค้กเดินมาหยิบกันนะลูกเด็กนักเรียนใครจะมาทานเค้กเองเลยนะคะลูก
อะไรนะ
นี่เนี่ย
ที่ไหนก็ได้
นี่นะครับผมไอติมเหลือเยอะไหมครับพี่ โอ้พอปะเนาะนี่ กินคนละรอบนะลูกนะใครกินสองรอบแล้วบ้างเนี่ย
ยังไม่กินเลย
ยังนะครับ รอบเดียวเนาะโอเคครับ ให้เพื่อนได้กินก่อนเนาะคนละรอบพอ โอ้จะหมดแล้วน่ะ เอาเป็นคนละก้อนก็ได้มั้งพี่เดี๋ยวเขาจะไม่ถึงคนต่อไปอ่ะ ฮะ
เหลือเยอะไหม
เนี่ยครับเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย พอไหมฮะ
คนละก้อน
ครับคนละก้อนนะพี่เดี๋ยวไม่เขาจะไม่ได้กันทุกคน โอ้เด็กๆ อิ่มอร่อยมีความสุขนะฮะ
แถวเดียวได้แถวนึงแถวนึง ได้สองแถวจัดมาเนี่ย ไปตัดไปแถวสั่นนะ
ไปต่อข้างหลังนู่นลูกไปต่อข้างหลังนู่นเร็ว เอา อ๋อเหรอ